สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆกลับมาเจอกันใหม่อีกแล้วนะคะ ในช่อง Paradise Tarot of Love ค่ะ วันนี้เมย์จะมาเปิดดวงให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน ในส่วนของการงานการเงินและความรักเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ ขอบคุณสำหรับ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะมาเจาะลึกนะคะในส่วนของการงานของชาวราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็เลยค่ะ ว่าจะมีเรื่องราวอะไรนะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ คุณชาวราศีพิจิก ในส่วนของการงานแล้วก็การเงินแล้วก็ในส่วนของความรักนะคะขอดูการงานของชาวราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายนนี้หน่อยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการอ่านเป็นการอ่านแบบสุ่มพลังงานนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นราศีของคุณก็ตาม เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะไม่มีตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนาะ อาจจะเกิดขึ้นเร็วหรืออาจจะเกิดขึ้นช้าก็ได้นะคะ โอ้ยไพ่หล่นอีกแล้วอะ โอเคเมย์มองว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ คุณชาวราศีพิจิก เดี๋ยวจะมีคนมาชวนคุณเริ่มต้นทำงานอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าจะมีคนเข้ามาเสนองานใหม่ให้คุณ แต่ว่าคุณจะคุณจะยังคงอยู่ในสภาวะของคนที่รู้สึกว่ายังตัดสินใจไม่ได้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะตัดสินใจยากอยู่พอสมควรนะคะ คุณชาวราศีพิจิกนะอืม มันเป็นโอกาสใหม่ๆในเรื่องราวของการทำงานเลยอะค่ะ คุณชาวราศีพิจิก คุณอาจจะได้มอบหมายให้ได้ทำงานใหม่ๆเนาะ เป็นข่าวใหม่ๆ เป็นการทำงานใหม่ๆอะค่ะ อือฮึ ไม่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจที่จะเริ่มต้นงานใหม่ มันค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเลยนะคะ คุณชาวราศีพิจิก อาจจะเป็นเพื่อนฝูงของคุณนะคะ ที่ชักชวนคุณเนาะ ร่วมหุ้นร่วมทำอะไรใหม่ๆด้วยกันอะนะคะ แล้วก็หรือว่าอาจจะชวนคุณไปทำงานใหม่ๆอะนะคะ เมย์มองว่าถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนงานใหม่อะค่ะ คุณอาจจะได้รับชัยชนะ แล้วก็ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของการงานมากขึ้นไปอีกอะนะคะ อืม คุณจะรู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ คุณชาวราศีพิจิก อือฮึ คุณจะมีความสุขมากค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนงานนะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะมีใครมาชวนคุณเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เป็นความ มั่นคงด้วยนะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ แต่คุณจะอยู่ในสภาวะของคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้ ตามหน้าไพ่นะ เมย์มีความรู้สึกว่าถ้าคุณเปลี่ยน คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องราวของการงานเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วก็จะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานมากขึ้นไปอีก คุณจะรู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสภาพแวดล้อมในที่ทำงานอาจจะทำให้คุณรู้สึกถึง พลังงานที่เหมือนครอบครัวค่ะ รู้สึกถึงความอบอุ่น ที่ใหม่ในที่ทำงานน่ะ น่าจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขอยู่พอสมควรเลยค่ะ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดใจ ไม่ได้รู้สึกเครียดในที่ทำงาน ในที่ทำงานจะล้อมรอบไปด้วย ความอบอุ่นเหมือน เป็นกิจการเล็กๆอะค่ะ แต่ว่ามันอบอุ่นนะ อันนี้คือเมย์ยกตัวอย่างนะ บางครั้งเนาะคุณอาจจะได้รับความใจดีจากบอส แล้วก็จากคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็ได้ค่ะ คุณชาวราศีพิจิก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ เมย์มีความรู้สึกว่าคุณจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ เพราะคุณรู้สึกว่าอยู่ตรงนั้นมัน มีความมั่นคงมากกว่า มันมี มี energy ของ ความสบายใจมากกว่าค่ะ คุณชาวราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของการเงินของคุณนะคะ คุณชาวราศีพิจิก ในเดือนพฤศจิกายนนี้ โอ้ เดี๋ยว ขอดู การเงินของชาวราศีพิจิกหน่อยค่ะ อืม การเงินคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ คุณชาวราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายน คุณยังคงสามารถที่จะใช้เงินได้เหมือนเดิมนะคะ ตามใจตัวเองได้เหมือนเดิม สำหรับบางท่านที่รู้สึกว่าการเงินมันติดขัด เดี๋ยวในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คุณจะรู้สึกว่ามันราบรื่นมากยิ่งขึ้น คุณจะค่อนข้างมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น มีความสุขเพราะว่าเวลาที่เรามีเงินอะเนาะ มันก็เป็นความสุขอะ เวลาที่เรามีเงินนะคะ มันก็ทำให้เรามีความสุข แล้วก็สามารถที่จะซื้อสิ่งของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้อะนะ เมย์แค่รู้สึกว่า ความรักมันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่ว่าในส่วนของเงินเนี่ย มันเป็นปัจจัยหลัก ของทุกๆสิ่งเลยนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเคยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยในเวลานี้นะคะ มันจะได้มีการ คลี่คลายลงแล้วนะคะ ในเรื่องของการเงิน คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้น เอ่อ การเงินของคุณค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ในสุขภาพของการเงินของคุณเนี่ย คุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันแข็งแรงมากขึ้น ในบางท่านคุณอาจจะได้รับ การช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ แล้วก็ มีคน support คุณในเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าจะมีใคร มาหยิบยื่นสิ่งดีๆในเรื่องของการเงินให้กับคุณนะ มันเหมือน ในเดือนพฤศจิกายนนี้อะค่ะ คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขมากๆเลยนะคะ คุณชาวราศีพิจิก จากหน้าไพ่การเงินของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ยกเว้นเพียงแค่ว่า คุณค่อนข้างที่จะรู้สึกเหนื่อย ก่อนหน้านี้เท่านั้นเอง แต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้อะค่ะ นอกจากคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จากคนที่คุณนับถือ คุณยังรู้สึกว่าการเงินมันโฟลว์มัน smooth มากขึ้น สามารถที่จะใช้เงินได้โดยที่คุณไม่รู้สึกว่ามันเดือดร้อนนะคะ อย่างหนึ่งนะที่เมย์อยากที่จะบอกกับคุณก็คือว่าในส่วนของการวางแผน มีเรื่องของเพื่อนฝูงที่จะเข้ามา หยิบยืมคุณนะคะ ไม่อยากที่จะแนะนำคุณนะ คุณชาวราศีพิจิกว่า ในการเงินนะคะ ในการบริหารเงินน่ะ ถึงต่อให้ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากๆ หรือว่าการเงินของคุณไม่ได้ติดขัดอะไรแล้วอะค่ะ แต่เมย์อยากให้คุณวางแผนในเรื่องของการเงินไว้ให้ดีๆ เงินมันไม่จำเป็นที่จะต้องรีบใช้อ่ะ เงินมันไม่ได้บูดอะค่ะ คุณชาวราศีพิจิก คุณอาจจะมีแบบณเวลาในเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณมีเกณฑ์ว่าคุณจะไม่ได้มี ความเครียดอะไรในเรื่องของการเงิน แต่เพียงแค่ว่าเงินน่ะ อยากให้คุณเก็บไว้ใช้ในอนาคตด้วย ถึงแม้ว่าวันนี้คุณมีเมย์ก็อยากให้คุณเก็บไว้ในอนาคตเหมือนกัน ในส่วนของการที่คุณจะให้เพื่อนยืมเงิน มีแนวโน้มว่า หลังจากที่คุณให้เขายืมเงินไปแล้วอะค่ะ เพื่อนของคุณอาจจะไม่คืนเงินให้กับคุณ อันนี้คือคุณจะต้องยอมรับจากหน้าไพ่ที่ออกมา เวลาที่คุณให้ใครยืมเงินก็แล้วแต่ คุณจะต้อง ยอมรับด้วยว่าเขามีโอกาสที่จะไม่คืนให้กับคุณ และ จากหน้าไพ่เมย์เห็นว่ามันจะนำมาสู่การทะเลาะวิวาท การขัดแย้ง <coughs> ในเรื่องของ การเงิน คุณอาจจะต้องทะเลาะกับเพื่อนของคุณ หรือว่ามีปัญหากับเพื่อนของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณให้เขาหยิบยืมเงินไปนะคะ คุณชาวราศีพิจิก อันนี้จากหน้าไพ่เมย์ออกมาเตือน เมย์ออกมาแนะนำแล้วกันนะคะ เพราะว่าไพ่เขาขึ้นมาเตือนเมย์ก็อยากที่จะแนะนำให้กับคุณนะ คุณชาวราศีพิจิก ถ้าเกิดว่าคุณรับตรงนี้ได้ว่าโอเค ถ้าคุณให้เขายืมละ ถ้าเกิดว่าเขาไม่คืนให้กับคุณน่ะ คุณจะสามารถ ปล่อยผ่านได้ไหม ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านได้ ถ้าเกิดเงินมันเป็นจำนวนเยอะมากๆอะค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณให้เขาไปอะ คุณจะต้องมานั่งเครียดหรือว่ามานั่งเซ็งไหม ถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้คุณ จากหน้าไพ่มีแนวโน้มสูงมากว่าเขาจะไม่คืนให้กับคุณ และสุดท้ายของผลลัพธ์ในเรื่องราวนี้อะค่ะ ก็คือคุณจะต้องมีปัญหากับเพื่อนของคุณ จากหน้าไพ่อะ ไม่รู้สึกว่านอกจากคุณจะได้เป็นคนที่ ได้รับการช่วยเหลือแล้วนะ คุณน่าจะเป็นคนที่ ค่อนข้าง มีจิตใจที่อยากที่จะช่วยเหลือผู้คนด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่ใจดีด้วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณรู้สึก ว่า ถ้าให้ไปแล้วเขาไม่คืนคุณจะโอเคไหม เพราะว่าจากหน้าไพ่อย่างที่บอกว่ามันมี แนวโน้มสูงมากว่าคนคนนี้จะไม่คืนคุณ ไพ่แนะนำให้คุณแบบเก็บเงินไว้ให้ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขนาดไพ่ยังขึ้นมาเตือนคุณเลยว่าแบบ เก็บเงินเก็บทองไว้ให้ดีๆนะ ขังตัวเองไว้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็เหมือนถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้เขายืมเงินไปอ่ะ มีแนวโน้มสูงมากว่าคุณจะต้องมานั่งเครียดแล้วก็ หาทางออกไม่ได้อะค่ะ อืม ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดหนักอยู่พอสมควรเลยอะค่ะ คุณชาวราศีพิจิก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ให้ยืมแค่พอประมาณหรือไม่ให้ยืมเลยจะดีที่สุด ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ในส่วนของความรักของคุณนะคะ คุณชาวราศีพิจิกนะ เมย์รู้สึกว่าตัวคุณตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตแบบ โสดสวยและรวยมากนะคะ คุณชาวราศีพิจิก คุณรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่อะค่ะ คุณรอนะ รอคนที่จะมาเป็นคู่กับคุณจริงๆ รอคนที่ จะสามารถเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นี้ได้ แล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของ ความรักให้กับคุณนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ มีแนวโน้มว่าจะมีใครสักคนหนึ่งอะที่เขาแอบชอบคุณ แล้วก็ อยากที่จะเปิดตัวจะแย่อยู่แล้วอะค่ะ อยากที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ คุณไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ย แบบแอบรักแอบชอบคุณ เขาอยากที่จะเดินออกมาแล้วนะ คนคนนี้เป็นคนใจบุญนะคะ สุนทานมาก ใจบุญสุนทาน ต้องติดกันนะเมย์ ใจบุญสุนทานมากค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ให้ค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคุณมาตลอดเลยก็ได้นะ เออ อาจจะเป็นคนที่แบบเขาคอยช่วยเหลือคุณมาตลอด แต่ว่าคุณไม่คิดว่าเขาจะชอบคุณไง แต่ที่เขาทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคอยแบบ อยู่เคียงข้างคุณเวลาที่คุณเจอปัญหาคุณหันไปเจอ คนคนนี้อยู่ตลอดตลอดเลยอะ เขาอาจจะเป็นคนที่แอบชอบคุณก็ได้นะ จริงไหม ถ้าเกิดว่าแบบเราไม่ชอบใครหรือว่าเราไม่ได้มีความรู้สึกดีๆกับใคร เราคงไม่ได้แบบ stand by รอคนคนนั้นอยู่ในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตหรอก ถูกไหม เพราะฉะนั้นนะเมย์มีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาน่าจะคอยช่วยเหลือคุณ คอย ให้กำลังใจคุณ หรือว่าคอยอยู่เคียงข้างคุณเวลาที่คุณเจอปัญหาคุณหันไปเจอใครอะคนแรกหรือว่าแบบเจอบ่อยๆ อาจเขาอาจจะเป็นคนคนนี้ก็ได้ค่ะ เพราะจากหน้าไพ่นะมีแนวโน้มสูงมากเลยว่า คุณน่าจะรู้แล้วล่ะว่า ในเดือนพฤศจิกายนนี้ใครที่แบบแอบชอบคุณ คนคนนี้อะค่ะค่อนข้างที่จะคิดมาก คิดเยอะ จะมีมี energy ของคนที่ มีอารมณ์แบบ เขาเรียกอะไร ติดติดนิดนึงอะค่ะ อาร์ตอาร์ตนิดนึง เขาน่าจะเป็นคนที่ชอบในงานศิลปะ ค่อนข้างมีจินตนาการสูง เป็นคนที่อาจจะ ช่างช่างฝันอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่มีความรู้สึกแบบ หวาน อือฮึ มีความโรแมนติกด้วยนะ เป็นคนที่แบบมีไอเดียค่อนข้างเยอะในในหัวของเขาอะ แบบคนอื่นคิดไม่ได้แต่เขาคิดได้อะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้จะเข้ามาหาคุณนะ จะเข้ามา หยิบยื่นความรักให้กับคุณนะคะ เป็นโอกาสใหม่ๆนะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงเลยอะ เขาค่อนข้างที่จะมีความรักให้กับคุณ แล้วก็มีความชื่นชอบคุณมากๆเลยอะค่ะ คุณชาวราศีพิจิก ไม่มีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณ แล้วก็จินตนาการเรื่องราวของคุณนะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะอยู่ใน safe zone ของเขาได้อีกแล้ว การที่ออกมาพูดกับคุณมาขอโอกาสจากคุณมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณน่ะ มันเป็นสิ่งที่เขาอยากทำ แต่ว่าคนคนนี้ ก่อนที่เขาจะมา ในช่วงที่แบบเข้ามาหาคุณน่ะ เขาค่อนข้างที่จะคิดเยอะ แล้วก็คิดหนักมากๆเลยนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่แอบชอบคุณมาสักพักแล้ว แต่ว่าไม่กล้าบอกคุณ ไม่กล้าแสดงตัว ไม่กล้าเปิดเผยให้คุณได้รับรู้อะค่ะ อือฮึ เขาน่ะ อยากที่จะได้คุณเป็นแม่ของลูก เป็นภรรยานะคะ เป็นคู่ชีวิต คนคนนี้ อย่างที่เมย์บอกอะค่ะว่า เขาแอบชอบคุณแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงดีที่จะเข้าหาคุณอะ เวลาที่เขา จีบคุณแบบไม่สามารถที่จะพูดกับคุณได้หรือว่าต้องอยู่ใน safe zone ของตัวเองอะ เขาค่อนข้างที่จะรู้สึกแย่มากเลยค่ะ เป็นทุกข์แล้วก็รู้สึกเสียใจมาก แล้วทุกๆครั้งที่คุณแบบมีแฟนหรือว่า คุณมีใครอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้เขาจะรู้สึกเสียใจมากๆเลยนะ เขาอาจจะเป็นคนที่รู้จักคุณมาตั้งนานแล้วอะ คุณชาวราศีพิจิก โอ้ คนคนนี้นะคะ เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณมากๆเลยค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนเนี้ยไม่มีความรู้สึกว่าเขาจะตื่นรู้แล้ว แล้วก็รู้ว่าการเข้ามาหาคุณเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดน่ะนะคะ เขาค่อนข้างใช้ความอดทนมากๆเลยอะ เขาค่อนข้างที่จะแบบ ต่อสู้มากๆเลยอะ เขาพยายามที่จะแบบเข้าหาคุณหนักมากเลยอะ เขาต้องใช้แบบความอดทนให้ตัวเองเยอะมากเลยอะค่ะ เพื่อที่จะเข้ามาหาคุณน่ะ เมย์คิดว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี้ย คนคนนี้จะไปตกผนึกในเรื่องความคิดของตัวเองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาจะต้องเดินหน้าเข้ามาจีบคุณแล้วก็พิชิตใจคุณให้ได้ เพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการจากคุณเนี่ย มันไม่ใช่แค่การที่จะเข้ามาคุยหรือว่าบอกความในใจกับคุณ แต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการจากคุณมันคือความรักที่จะพัฒนาไปจนถึงการแต่งงาน การมีครอบครัว สิ่งที่เขาต้องการจากคุณนั่นก็คือการที่จะได้คุณมาครอบครองอะค่ะ ได้เป็นสามีคุณได้เป็นภรรยาของคุณน่ะ อยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณมีลูก มีหลานไปจนแก่เฒ่าเลยอะค่ะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะจริงจังมากๆ เขาน่าจะเป็นคนที่ มี energy ของความร่าเริงแจ่มใสค่ะ ไม่ใช่คนที่แบบ toxic อะไรอะค่ะ เป็นคนที่มี energy ค่อนข้าง สนุกสนาน อืม ไม่ ไม่ ไม่ค่อยชอบดึงดราม่าในชีวิตอะค่ะ เป็นคนคิดบวกอยู่พอสมควรนะคะ คนคนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเดือนพฤศจิกายนเนี้ยค่ะ เขาค่อนข้างที่จะใช้ความคิดบวกของเขาอะ เผชิญหน้ากับการเข้ามาจีบคุณหนักมากอะค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนที่มี energy ประมาณนี้นะ อย่าเพิ่งแบบไปหักอกเขาหรือว่าอย่าเพิ่งไปปฏิเสธเขานะสงสารเขา เพราะว่ากว่าที่เขาจะออกจาก safe zone มาจีบคุณได้เนี่ย เมย์รู้สึกว่าเขาต้องใช้ความกล้าหาญแล้วก็รวบรวมความกล้าอย่างมากๆ แบบที่สุดของที่สุดในชีวิตเขาแล้วอะ ด้วยความที่คุณมี energy ของคนโสดที่แบบดูแลตัวเองได้ ดูสวย ดูหล่อ ดูมีเสน่ห์ แล้วก็แบบใครๆก็เข้าหาด้วยอะค่ะ แล้วตัวคุณเหมือนคุณไม่ได้แบบ ต้องการความรักขนาดที่แบบ ขนาดที่คุณจะต้องออกไปหาน่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีก็ได้ ไม่มีก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะอยากมีแฟน แต่คุณก็ไม่ได้แสดงออกให้ใครรู้ว่า เออ ฉันอยากมีแฟนมากเลย อะไรเงี้ย ไม่ใช่ คุณก็จะแบบรู้สึกว่า ก็อยากมีนะ แต่ว่า โสดมันก็ดีเหมือนกัน อะไรประมาณนี้ค่ะ ในลุคคุณน่ะ มันเลยทำให้คนคนนี้เวลาจะเข้าหาคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะเกรงอยู่พอสมควรนะคะ ด้วยอาจจะเขาอาจจะเป็นคนที่รู้จักคุณ แล้วก็ คอยอยู่ในชีวิตของคุณมาตลอดด้วยค่ะ คุณอาจจะสนิทกับเขาด้วยนะ ในบางท่านอย่างเงี้ย การที่เขาจะออกมาพูดแบบเนี้ยกับคุณมันก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรนะคะ อย่าเพิ่งแบบไปใจร้ายกับเขานะ ในส่วนของไพ่นะคะคำแนะนำว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าในเวลาเนี้ยมันไม่โอเคเลยอะไรเงี้ยหยุดความคิดลบหยุดความคิดอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคกับชีวิตของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามแบบเข้าใจว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนาะมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอค่ะไม่ว่าในเวลานี้คุณจะอยู่ในสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่นะคุณอาจจะอยู่ใน ความเครียดความคิดมากอะไรเงี้ยไพ่บอกให้คุณหยุดก่อนนะแล้วก็พยายามที่จะมีความสุขแล้วก็คิดบวกให้มากๆนะคะคุณชาวราศี พิจิกถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยคุณก็แค่เบรกคุณก็แค่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปลุยใหม่ไปทำใหม่เนาะแล้วถ้าเกิดคุณรู้สึกท้อก็พักก่อนเติมกำลังใจก่อนนะคะ ในส่วนของลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขาเนี่ย คนที่จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณนะคะได้แก่ราศี ธาตุลมค่ะเมถุนตุลกุมนะ ราศีกรกฎค่ะ ธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรและ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน และราศีเมษค่ะ ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากจักรวาลที่อยากจะบอกกับคุณหน่อยนะคะ คุณชาวราศีพิจิกคะในช่วงเวลานี้คุณรู้สึกว่า อะไรก็ตามที่ คุณอยากได้จริงๆอ่ะขอให้คุณบอกไปกับพระเจ้าขอให้คุณบอกไปกับจักรวาลว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆอ่ะมันคืออะไร เอาที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากได้จริงๆ แล้วก็ขอออกไปไม่ใช่ว่าวันนี้คุณต้องการสิ่งแต่ว่าพรุ่งนี้คุณไม่ต้องการแล้วเนี่ยไม่เอานะคะให้คุณตั้งเป้าหมายแล้วก็ให้คุณรอรับสิ่งที่คุณอยากที่จะได้จริงๆอยากให้คุณรู้ว่าที่สุดแล้วคุณสมควรที่จะได้รับ สิ่งดีๆคุณสมควรที่จะได้รับความรักที่ดีคุณสมควร ที่จะ ได้สิ่งที่คุณต้องการจริงๆอะค่ะ คุณเป็นคนน่ารัก และคุณก็สมควรที่จะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการนะคะคุณชาวราศีพิจิก โอเคค่ะประมาณนี้นะคะก็ ฝาก หัวข้ออื่นๆในช่องด้วยนะคะถ้าเกิดว่าคุณชอบการอ่านไพ่ของเมย์เนาะก็ลองเข้าไปดูได้นะคะในช่องก็ประมาณนี้ค่ะถ้าเกิดว่า ชอบก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เมย์หน่อยนะคะ วันนี้เมย์ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ